วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเด็กแห่งชาตินะครับ อยู่ที่สวนสัตว์ลพบุรีครับสวนสัตว์ลพบุรีคนเยอะมากครับ อ่ารถไถรถไถ ปุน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  ตรงนี้ให้อาหารสัตว์นะครับ กวาง <laughs> ตรงนี้จะเป็นกวางทั้งหมดเลย ตัวเบิ่มเลยมีควายมีควาย นี่ตัวใหญ่มาก โอ้โห เราขนเอาขนถูปูนจะ ขนขนหมดเลยเนี่ย ทำไมหงุดหงิดแง่เดินไปเดินมาหงุดหงิดแง่ ตัวนี้ขนสวย คนเยอะมากครับวันนี้ ไปตรงไหนก็มีแต่ผู้ปกครองพาเด็กๆมาเที่ยว ชื่อภาษาไทยก็คือปลาจระเข้ ภาษาอังกฤษก็คือ alligator อันนี้การอันนี้แสดง เกี่ยวกับงูพิษนะครับตอนนี้ จบการแสดงไปแล้วหนึ่งรอบ
เห็นไหม
<laughs> กิ้งกา
เหลืองสีเหลืองสีส้ม
อีกัวน่าอีกัวน่า งู งูใหญ่มากเลย จงอาง งูจงอางครับ ให้ให้ให้อาหารปลาครับ อาหารเลยนมหมอดูดนม ปลาครับดูดนม นากเล็กเล็บสั้น รถไฟจะมาขึ้นตรงนี้ ตรงนี้จำหน่ายตั๋ว ผู้ใหญ่ยี่สิบบาท เด็กๆฟรีครับวันนี้ ทั้งแถวเลยร้านค้าหมดเลย เป็ดแมนดาริน
ไอ้ตัวนั้นไม่หลังมันก็มันไม่เดินไงมันก็เลยไม่ยุ่ง
ห่านอียิปต์
มันเดินมันก็เอาขาลงมันไม่เดิน
มันไม่มาหรอกอย่าไปใกล้มันสิดิวนี่
อ๋อนกอีโก้ง มันรวมกันอันนี้นกอีโก้ง นี่นกกระสานี่นี่ ไอตัวไอตัวสูงสูงนกนกกระสา หนูตะเภาหนูตะเภาสีสันสวยงาม นี่สีสวย กระต่ายน้อย กำลังกินน้ำเลย
อันนี้สีอะไรเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยดูผมมันดิ
ไก่ฟ้าพญาลอ นี่ไก่ฟ้าพญาลอมันจะมี มันจะมีหงอน สวยๆ อยู่ในป่ามันจะบินเร็วมากเลยนะ นี่ไก่ฟ้าโกลเด้น กึ่งนกกึ่งไก่เลยอะ สีสันสวยงาม ไก่ฟ้าหลังขาว เออหลังขาวจริง หลังขาว ไก่ฟ้าคอแหวนอ๋อคอแหวนตรงตรงคอมีคาดขาว ไม่ยอมออกมาซะแล้ว ไก่ฟ้าไก่ฟ้า yellow สวยมากเลยตัวนี้ ตัวนี้ไม่เคยเห็นในไม่ในป่าไม่เคยเห็นนะ ที่ไทยก็มีนะแต่ไม่เคยเห็น สวยมากเลย นี่นี่นี่คอแหวนเนี่ยคอแหวนคอแหวนทางนี้ ซิมแปน ซิมแปนซี
อุ้ยยายมันถือกล้วยอยู่ด้วย ยายอีตัวนี้ ยายตัวนี้ถือกล้วย
เฮ้ย มันก็ย้อนเปลือกมาให้ไง
แก้วด้วย เอ้าทิ้งกล้วยอีก ใช่ไอตัวนี้ก็นั่ง ตัวนี้นั่งดูคน
โอ้พกแก้วน้ำอีก มีพกแก้วน้ำด้วย วาดรูปอะไรเนี่ยวาดรูปอะไรที่แก้มอ่ะรูปอะไร <laughs> ยื่นมือเชียยื่นมือขอเชีย
บอกหวานด้วย
นกยุงขาว ขาวทั้งตัวเลย อืม นกยุงอินเดีย <laughs> เฮ้ยกำลังแผนหาง กำลังแผนหาง นี่ lovebird lovebird เนี่ยออกมาข้างนี้หนีไปข้างนู้น คอมันสวยคอสีเหลือง น้อย ไอตัวนี้ที่พูดเก่งๆเนี่ย พูดเก่ง เรามาเรียงฝึกพูด African Grey นี่นี่ sun conure อยู่นี่ นกนกแก้ว sun conure นี่ไอ้สวยๆอะ แอะแอะ สีสันสวยงามเลย ไป ไป กำลังกินเมล็ดทานตะวัน แกะเปลือกเป็นด้วยนะ แกะเปลือกเป็นด้วย กระตั้วกระตั้ว เนาะย่านนี้ ย่านนี้ตระกูลตระกูลนกแก้วหมดเลย กระตั้วกระตั้ว นี่ blue gold macaw น้ำเงินกับน้ำเงินกับสีทองสีเหลือง น้ำเงินเหลืองน้ำเงินกับสีทอง ตรงหน้าอกเป็นเป็นสีเหลือง โอ้ตัวนี้สวยมาก โอ้ตัวนี้ก็สวย green wing macaw นี่นกแก้วมาคอ green wing macaw นี่ โอ้แก้วมาคอแต่ว่า สีเขียวนะครับ green wing macaw ตัวใหญ่ อ้าว อ้าว นู่นนู่นดูบนนู่นดูบนนู่น ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานเต็มเลย
สุขสันต์วันเด็กแห่งชาตินะฮะ เฮ้ยคุณจะล้วงเอาอะไรวะ ไม่มีกลัวอะไรอะไร
นี่ คนแน่นเลย
ฮัลโหลทักทายด้วยคุณสาย ครั้งที่หนึ่งจัดมา มาเลยน้องโทบี้
อ๋อแล้วจะกินจะกิน
<laughs>
งาน มีงานยังไม่มีของกินไม่ให้พ่อเลย
ขี่ม้าด้วย ตรงนี้มีบ้านลมนู้น ไอ้ตัวนี้สวยตัวนี้สวย